โอเค ปูพื้นไป โอ้โหแตกเลยโคตรแม่น โคตรแรง ตายปะวะ เฮ้ยเราโอ้โหยิบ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  โอ้โหไม่ใช่นะ เดี๋ยว ขึ้นไปขึ้นไป เราไปโอ้ยอันตรายมาก ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับเดี๋ยววันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนะผม ก็มาพบกับเกม State of Decay กันอีกครั้งนะหลังจากที่เราสูญเสียเพื่อนของเราไปนะผมเราก็ไม่รู้เลยนะว่าเขาเป็นตายแล้วดีหรือไปอยู่ตรงไหนนะผม ซึ่งเป็นอะไรที่ น่าจะสุดเซอร์ไพรส์นะฮะที่เพื่อนเราตาย <laughs> แต่ผมไม่มีปัญหาอะไรนะไอ้คนพวกนี้ผมก็ไม่ได้สนใจละ นะผมเพราะว่ามันเป็นคนที่ผมคิดว่าเราต้องมีประมาณ2คนเพื่อจะได้ครบ5คนนะผมส่วนคนหลักเนี่ยเราต้องเก็บเอาไว้ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะลุยในเรื่องของ trader ไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ ขึ้นไปข้างบนก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปต้อง ซ่อมอาวุธนะฮะ รู้สึกว่าจะซ่อมไม่ได้นะผมเพราะว่าของน้อยมากๆ ไอ้เรื่องของน้อยเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะผมสามารถซ่อมได้นะผม แล้วก็ที่สำคัญคือกระสุนเราเหลือน้อยแต่ว่าคนนี้รู้สึกว่าจะจัดเต็มได้นะผม เดี๋ยวผมก็ต้องเพิ่ม เลือดให้เขาสักนิดนึงแล้วกัน
Running real low there.
ให้เต็มนิดหน่อยนะผมตอนนี้ก็เป็นช่วงตอนที่มืดนะฮะ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ ตึงเครียดกันเลยทีเดียวนะผม โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะฮะเพื่อนๆเบิกน้ำมันก่อนเอ้ยน้ำมันเบิกไม่ได้วะ เอาขึ้นมาทำไมเนี่ย คนจะเบิกน้ำมัน โอ้โห บางทีเรากดอะไรก็รีบไปหน่อยนะผม โอเคเหมือนมันเก็บไว้ท้ายรถก่อนละกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไประเบิดบ้านแดงคือตรงนี้เนาะ น่าจะเป็นหลังที่10นะผมเราจะ ไปเคลียร์กันนะผมถือว่าเป็นการระเบิดบ้านแดงที่ไวนะผม ยิ่งไวเท่าไหร่ในเรื่องก็ยิ่งสั้นนะผมแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะผม เพื่อนๆหลายๆคนคงจะบอกว่าพี่ <laughs> อยากให้พี่เล่นโปรเจกต์อื่นบ้างอยากให้พี่เล่นเกมอื่นบ้าง ผมโอเคครับผมเล่นได้แต่ผมมีเกมนึงนะ ผมจะเกมอะไรวะที่เป็นฉลามฉลามมันอยู่ในตามเกาะผมจำไม่ได้นะผมจะลองเล่นนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะฮะ เอาเป็นว่าเกมอื่นอย่าพูดถึงมันเลยดีกว่านะฮะ เรามาเล่นเกมนี้กันดีกว่า เราตอนนี้ผมยังใช้เงินในการสแกนหาไม่ได้นะฮะ เพราะว่าผมค่อนข้างจนนะฮะ <laughs> เราต้องมีตังค์นะผมสัก1,500เพื่อที่จะ ย้ายบ้านไปอยู่นะผมอีกหลังหนึ่ง ช่วงนี้เราใช้เงินไม่ได้เลย การตามล่าบ้านแดงเนี่ย มันจำเป็นต้องสุ่มเองนะผม ยิ่งเป็นช่วงเช้าๆเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆมันจะค่อนข้างหาง่าย แต่ว่ายิ่งเป็นช่วงกลางคืนแบบนี้เนี่ยผม ค่อนข้างที่จะดูยากเลยทีเดียว โอเคสิ่งที่พ่อควรระวังคือระวังเปโลนะฮะ พวกนี้ มัน
Plague zombies in all directions.
อันตรายมากๆโอเค
Better be careful.
เรากลับมาอยู่ ใน
I'm not saying I'm going to cut someone, but I'm not
โซนของพวกบ้านหลังนี้ แล้ว
not saying it either.
แต่ผมก็ยังไม่เห็นนะผมว่า
Oh no, wine some more.
มันอยู่ ตรงไหน
Okay, it's real attractive.
ถ้าผมไม่เห็นนะผมต้องคิดว่าผมต้องลงไปลุยเอง เราไปจัดการเองดีกว่า
Okay, time for a close encounter. Damn.
ยังไงเราก็ต้องกระแทกเข้าไปนะฮะ น่าจะอยู่ตรงโซนนี้ โซนเก้าเนี่ยอยู่ตรงนี้
I'm getting good at this.
โอเค
This could take all day.
ลงไป ลงไปโอเค ผมเจอละเจอเป้าหมายละ เป้าหมายมันอยู่ในซอกนี้นะผม โอเคในซอกนี้เนาะ อย่าเข้าไป
Fire in the hole!
อึบอึบโอเคสวย ต้องระมัดระวังให้ดีนะผมพวกซอมบี้พวกนี้มันอันตรายมากๆ
Well, that's the last of
อันตรายจริงมันใช้ยาให้ระเบิดนี่ผม พี่ใจละเข้าไปทำไมอย่าเพิ่งใจเย็น
I need to finish that one.
ใจเย็น เราต้องใจเย็นนิดนึงเนี่ยในการเข้าครั้งนี้มันอันตรายจริง เราจะพอมีระเบิดเล่นอยู่ที่ผมซื้อมาจากแต้มนี่ผมหลังไม่ผมก็ได้ไปปั่นนะฮะปั่นแต้มเดเบตมาแล้วค่อนข้างเหนื่อยเลยนะครับผม ค่อนข้างเหนื่อยเลยนะผมด่านนี้ก็เกือบชั่วโมงอะ ประมาณเกือบ40 นาทีอะเฮ้ยแล้ว ระเบิดไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ
Stay quiet.
มันเป็นไปไม่ได้มันบั๊กนะผม ผมก็วางดีๆของผมนะ
Down to the last one.
โอเค เรายิงไม่ได้นะเราต้องเซตระเบิดเข้าไปเพราะของพวกนี้มันโอ้ย แล้วซอมบี้อย่างเยอะ เยอะเกิน เยอะมากไม่ได้ไม่ได้ ต้องกินยาวิ่งก่อน โอเค การเข้าไปเซตแต่ละทีนี่ลำบากมากๆ
Now that worked great.
ได้ไหมวะ ไม่เข้าเหรอโอ้ยมันยังตกได้นะ โอ้ย
It's damaged.
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Just gotta keep at it.
เดี๋ยวโอ้โหหน้าหงายเลย มันใช้ไม่ได้นะผมระเบิดนี้ ผมคิดว่าต้องใช้ระเบิดปลาวะ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว อันตรายมาก เราต้องระมัดระวังให้ดี เข้าไปวางได้ผม เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไปวาง อุ้ยไม่ได้วางดีกว่าลูกนี้มันลูกปลา ไม่ได้ละ ไม่ได้ อันตรายอันตราย โอเควาง เฮ้ยมันออกไปข้างนอกแยะ มันจะออกไปทำไมวะข้างนอก ผมวางทับไอ้นี่แน่ๆเลย โอเค เผาไป แรงหน่อยอันตรายหน่อย แต่อร่อยแน่นอน เรายังมีระเบิดนี่อยู่นะผม
That's one player.
โอเคแตกนะ ฮะ
Won't give us any more trouble.
เราเข้ามาในห้องนี้ ทำอะไรไม่ได้นะห้องนั้น อุ้ย ขึ้นผิดเหลี่ยม ค่อนข้างมึน ใจเย็นๆนะเพื่อนๆครับใจเย็นๆนะ ผมก็พยายาม เก็บของให้ไว
No way I can get this.
ติดของหมดปีนี้ ของแน่นของแน่นเกิน ทิ้งมีดไป กับกระเป๋าโอเคไป ขึ้นไป
Well, this place is certainly empty.
โหเยอะมากเลยอะ โอเคเรียงละไประเบิดตรงนั้นเราก็ปล่อยมันแล้วกัน ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะ รถดิวะ โอเค อาจจะพังได้ผมรถคันนี้ โอ้ถือว่าโอเคอยู่นะ สภาพรถก็ยังใช้ได้อยู่ เอาละทีนี้ผมก็จะ เข้าเมือง
Goes.
เข้าไปที่บ้าน โอ้ย ที่บ้านตรงนี้ก่อน โอเค จอด เอาของไปเก็บท้ายรถ เยี่ยม อันนี้ด้วยอันนี้ไม่ต้องเก็บไปที่ตัวเรา น่าจะเรียบร้อยนะ โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บ เจ้านี่ไป แล้วก็ยากระปุกเล็ก ปืน ก็เหลือของไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาต่อนะผมอีกหลังหนึ่ง ผมคิดว่าอีกหลังหนึ่งเนี่ยมันน่าจะอยู่แถวๆตรง ถ้าตรงนี้ไม่ได้ก็ต้องเป็นโซนตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ซ่อมเลยแล้วกัน ไปโลครับไปโล มาเลยเพื่อน ไหนวะ ไหนวะ ลงไป ไหนวะ โอเคมาเนี่ย เฮ้ยผิดตัว แม่งเอ้ยผิดตัว เดี๋ยว
Things don't have to be getting sick.
โอ้ยมันผิดตัวว่ะ เฮ้ย ไม่ได้เหรอ มาเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรักษาตัวเองก่อน แม่งเอ้ยไม่น่าลงมาห้าวกับมันเลย <laughs> ลงมาห้าวทีนี้มีเสียวทุกที ไปครับผม ไม่ต้องกลัวนะ เรายังพอมียาอยู่
I could use some medical attention here, stat.
น่าจะเหลือ หนึ่ง น่าจะเหลือก็หนึ่งกระปุกได้แล้วบางยา ไหนๆก็ขอแวะเก็บของหน่อยแล้วกัน
Huh. Okay.
ได้น็อต เราจะไป ก็ดันไปห้าวนะฮะผม จะไประเบิดบ้านแดงไปหาบ้านแดง ยังจะห้าว เลยต้องเจ็บเลยฮะต้องเดินมาขึ้นรถรถอาจจะพังนะผม โอเคเก็บนี่ไป แล้วก็ ไม่มียารักษาตัวเองนะฮะนี่ต้องกินนี่ไปก่อน แล้วก็กินยากระปุกเล็กไป เราก็ต้องผลิตยาเตรียมไว้ก่อนเลยแล้วกัน ยังไงเราก็ต้องมีแผนสำรองไว้ โอเค อันนี้ได้อยู่นะ เรียบร้อย เฮ้ยตรงนี้มีอาหารด้วยเว้ย
Looks quiet.
แอบเนียนแอบเนียนแอบเนียน แอบเนียน แอบเนียนอาหาร
Nice.
ได้ยาป่ะ
No way I can fit this.
นี่มีอาหารนะผม ตอนนี้บ้านผมก็ โอเค ยังติดโรงอาหารอยู่ โอเคจะถอดอันนี้ออกนะฮะ เรามาซื้อที่นี่ที่หนึ่งแล้วกัน
We all have military and tactical training.
เป็น quest ของ trader
We'd like to help you, if you can afford our services.
พอดีเลยนะผม เราจะได้เปลี่ยน
The outpost is up and running.
ตัว โอเค test ระเบิดเก็บไป เก็บกระสุนไป มานี่
I'm headed your way. Hold the fort.
มี quest อะไรครับ trader
Fair warning, we don't come cheap. We've required some first aid kits, which aren't easy to come by.
คนนี้ stealth ได้นะ ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมาก โอเคได้น้ำมันมา แจมอยู่แจมอยู่ เขาค่อนข้างของที่โอ้โหของในตัวนี่คือ เลือดนี่เกลี้ยงเลย เอายาวิ่งมาระเบิดไฟระเบิดนี่มา ส่วนปืน เราต้องใช้ปืนอันนี้นะผมแล้วก็กระสุน ประมาณนี้นะ อย่างที่ผมคิดเอาไว้ เดี๋ยวเราไปทำ quest สักหน่อยแล้วกันนะฮะเพื่อนๆคงจะ <laughs> อยากให้ผมพักในการระเบิดบ้านแดงบ้างนะผม เอาเฮ้ย ไม่ทันละไอคนนี้การสังเกตไม่ค่อยดีนะผม ไม่มีปัญหายอม
So, you don't know me, but I got an offer I'd like to propose.
ไป อ้อซอมบี้เกาะไม่ทันเว้ย
Can we meet up?
นึกว่าเกาะทันแล้วเนี่ย ไปครับเดินทางไป ค่อยๆล้อไปนะ อย่าเร่งรีบตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีทางลัดไหมตรงนี้ โอเคน่าจะมีทางอยู่นะ ตรงนี้เป็นบ้านอีกที่หนึ่งนะครับผมที่ผมอาจจะมาอยู่ตรงนี้ ไป let's go เดี๋ยวผมกดอัดไม่ทัน ดันไปเหยียบโบลเดอร์ แม่งเอ้ยโคตรเซ็ง เราไป โอ้โหแย่เลย คือรถ ไปเหยียบโบลเดอร์ดิงานงอกเลย เดี๋ยวเราต้องไปโรงพยาบาลก่อน โอ้โห ไม่น่าเลยคุณพี่ โรงพยาบาลผมเอาเลยไม่ใช่ทางนี้นะฮะ ใจเย็นๆมารักษาตัวเองแบบ มาอย่างดีกลับอย่างเจ็บ สุดยอด โอเคไม่เป็นไรนะผมไม่มีปัญหาอะไร รักษาตัวเองไปนะผมพลางๆ ไป
And I'm out.
แต่เธอบาดเจ็บหนักมาก โอเค เรามาถึงแล้ว ตรงนี้นะ สถานที่ quest นะผมลงไป ไหน ปึ๊บ ว่าไงเพื่อน
I remember a little about the day when things got real bad down in New Orleans.
ซอมบี้อะไรวะ ซอมบี้บุกบ้านยังไงอ๋อนี่ตรงนี้เป็นบ้านนี่ นะ
Sun was shining and I told myself I was going to eat lunch outside.
เขามีระเบิดไฟขายเราก็ซื้อมานะผม
I never did get to that lunch.
มีกระสุนก็จับอยู่นะเอามาเอาเฮ้ยลืมไปว่าเราไม่มีตังค์ แม่งเอ้ย เขาต้องการ first kit นะผม
Later.
first kit เรามีไหมเนี่ยไม่มีนะฮะ งานงอก เราก็ต้องกลับไปโอ้โหเราต้องกลับไปตรงนี้อีกที่หนึ่งกันดิ
Don't set off the undead.
มา กลับไปที่บ้านเหมือนใน quest เขาคือเหมือนให้เราจัดการซอมบี้เนาะ โอเคให้เราจัดการซอมบี้ใช่ไหม แล้วก็ให้ give ไอ้นั่นนะผม3 อันให้เขา เฮ้ยโบลเดอร์อีกแล้วโอ้โหเกือบแล้วโอ้โห เกือบไปหวันอีกรอบ ไหนจอด เราไปซื้อมาทำไมวะเนี่ยไม่มีตังค์อยู่แล้วเนี่ย <laughs> โอเคไปก็ไปเลย ไหนวะ ไหนว่าต้องการอะไรเนี่ย first kit ไม่มีเลย ไม่มีนะเพื่อนๆ มันเป็นยาใหญ่หรือยังไงวะ ไม่แน่ใจนะผม ช่างมันแล้วกัน หรือว่าเป็น อีกซองนี่ก็ไม่ใช่นะผม อาจจะต้องกำจัดซอมบี้นะฮะ เหมือนกำจัดซอมบี้3ตัวนะผมเพื่อที่จะ เอาไอ้นั่นให้มันนะผม โอเคเดี๋ยวเอาของไปขายแล้วกัน อ้าวตรงนี้มีบ้านแดงด้วยเฮ้ย มีบ้านแดงด้วยเฮ้ย เอาวะ เผื่ออาจจะได้กำจัดนะฮะ3ตัวตรงนี้เลย เฮ้ยเราจอดรถดีๆเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่มีรถ ในการขึ้นทำเชิง โอเค จอดรถดีๆเนี่ยเดี๋ยวเราไม่มีทางไม่มี การขึ้นทำเชิงได้ โอเคประมาณนี้ แล้วก็เรามีรถคันนี้เนาะ ด้านหลังมียา โอเค รู้สึกว่าซอมบี้เริ่มเข้ามาแล้ว เราจะพอมีระเบิดอยู่
How'd I get this job again?
ปิดไป ลงไป
Running out of fuel.
ลงไปไม่ไหวไม่ไหว คนนี้ค่อนข้างผมรู้สึกว่าอ่อนแอมากเฮ้ยไปรู้ ไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน ขึ้นไป เดี๋ยวเราค่อยจัดการมันทีหลัง เราเอางานก่อนดีกว่า
Fire in the hole! That sure left a mark.
โอเค เอางานก่อนเอางานก่อนเดี๋ยวค่อยจัดการ ไหวไหมเนี่ย ระเบิดไหม ระเบิดนะ ถ้าเรายิงตรงนี้เป็นไงวะ ไม่ได้โอเคมันจะ drop นี่มา1อัน ใช่ไหม เดี๋ยวเปโรต้องลงไปจัดการนะ เดี๋ยวเราลองลงไปเล่นดิ โอเค โอ้พื้นไป โอ้โหแตกเลยโคตรแม่น โคตรแรง ตายปะวะ เฮ้ยเราโอ้โหยิบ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  โอ้โหไม่ใช่นะ เดี๋ยว ขึ้นไปขึ้นไป ลงไปโอ้ยอันตรายมาก
Running low on that.
ไปครับไม่อยู่แล้วครับผม
It's hurting! Don't let up now!
เฮ้ยอุ้ยโดนจนได้พยายามเลี้ยวแล้วนะ เฮ้ยไปเตะมันทำไม จู่ๆไปเตะมันเฉย อะไรครับทำอะไรกันครับเนี่ย นี่ไง
Reloading.
แตกไหม นี่ไง น่าจะได้อยู่แหละโอ้โหโคตรเยอะเลย ดูดิ <laughs> มหากาพย์ซอมบี้ นี่ไง นี่ไง นี่เอากระสุนหมด
Reloading.
เอาแล้วไง
I'm calling this play part history.
โอเค เสร็จนะฮะไป เข้า หยิบของให้ไว
No room.
อย่าละหยิบนี่มา
Already got all I can handle.
หลบไปโอ้ยเกือบ ปิดประตู โอเคได้อยู่ตะกี้ทำป้าบเลย โอ้ไม่ทันไป ต่อไปโอ้ย งานงอกผมกำลังเจองานงอก ถึงมีดนี่ไปโอเค กระโดดขับขึ้นมา เดี๋ยวนะปิดประตู
Sight nor scent of Zeds.
ขอที่แอบก่อน ขอเคลียร์ของก่อนกระเป๋าทิ้งไปนะ แล้วก็เราต้องเก็บของโอเคจัดไป อึ๊บ quest โอ้โห quest ช้าแล้วตอนนี้ นี่ทำไม โอเคเก็บยาวิ่งมา
Already got all I can handle.
ไปแล้วเฮ้ยไม่อยู่แล้วเฮ้ย ไปแล้วเฮ้ยขึ้นรถแล้ว มันจะเกาะติดไง โอเค นี่ไง โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไอ้นี่นะครับมาตรงนี้เนี่ย First Aid Kit มันคืออะไรวะ อันนี้ผมยังไม่เข้าใจนะ ผมไม่ได้ผมคิดว่าเป็นยาหรือเปล่าวะ <laughs> หรือเป็นอะไรผม แต่ไม่น่าใช่นะ
Later.
ถ้าที่ผมนั่งอ่านนะผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้แปลนะแต่ผมคิดว่ามันเป็นผมคุ้นๆนะฮะ มันเหมือนเป็น quest ของพวกซอมบี้หรือไม่ก็ยิงขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะถ้าไม่ยิงขาก็ซอมบี้พวกซอมบี้ชุดเกราะอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะผมก็มั่วๆนะ <laughs> เพื่อนๆอย่าเชื่อตามผมนะ แล้วผมจะไปหาตรงไหนครับผมพวกซอมบี้ชุดเกราะเนี่ย ไอเราก็ไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมขอลอง test กับซอมบี้พวกนี้ดิสมมติว่าผมนั่งยองแล้วก็ยิงขามัน ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่ครับผม อาจจะเป็นซอมบี้ทหารนะผมจำได้มันเคยมี quest ที่ต้องยิงขามันด้วยนะฮะ ยิงขาพวกซอมบี้ เยอะว่ะ มาอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ยโอ้โห
Last one left.
คนนี้ก็เหนื่อยง่ายเหลือเกิน รับมือค่อนข้างยาก ยิงกันให้โดนดิเฮ้ยเพื่อนเอ้ย โอ้ย กูละเหลืออยู่คนเดียวเลย โอ้ยยิงกันไงวะเนี่ย ยิงกันไป โอ้ยกว่าจะยิงโดน โอเคขอบคุณมาก ยิงดิ มานี่เลย เด็ดกระบาล อะไรวะเนี่ยมาเนี่ย เด็ดกระบาล ผมจำได้ว่าพวกซอมบี้ทหารมันมักจะอยู่ตามค่ายนะครับเพื่อนๆหรือไม่ก็ตามร้านกระสุนเนี่ย ผมรู้สึกว่าพวกซอมบี้ทหารเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้กัน นะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าตอนนี้มันมีอยู่ไหม เราต้องไปหาเขานะ มันต้องมีนะผมถ้าไม่มีนี่คือ เราไม่เสร็จ quest แน่ๆผมขอหาก่อนแล้วกันผมพอเจอนะฮะ ผมพอเจออยู่ ซอมบี้ทหารเนี่ย นี่ผมขอลองจัดการนี่ โอเคแม่งเอ้ยตัวอื่นก็เตือกอีก ผมพอเจออยู่นะ ผมไม่รู้จะได้ไหม โอ้ย โอ้ยยิงไม่โดน ผมไม่มั่นใจนะผมไม่มั่นใจคือ เดี๋ยวรอดู แม่งเอ้ย อย่ามายุ่งกับเราได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ครับ
Running out of fuel.
อึ๊บมาเนี่ย แม่งเอ้ยเยอะเกิน เยอะจัดเลย ไม่ไหวแน่ๆผมบอกเลยเฮ้ยตก แย่ละ quest นี้ แย่ละ เพื่อน มานี่ดิ มาจัดการกับซอมบี้ทหารหน่อยเลยเพื่อน อืม อืม
Last one left.
อุ้ยอือหืออือหือ อือหืออือหืออะไรวะเนี่ยมันตบเป็น ไม่พักเลยเฮ้ย
Not happening.
โอเค อืมอืม นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง เยอะโคตรเลยรอมานี่ก่อน ไม่งั้นรับมือไม่ไหวแน่ รอมาให้
Let's make this mag count, kiddos.
เพื่อนก็จัดการ เพื่อนเร็วเข้า คลิปนี้จะยาวเกินไปนะผมบอกเลย โอเคจัดการ อันนี้เร็ว ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย โอ้โหโคตรเซ็ง โอเคช่างมันแล้วกัน เหมือนเขาให้ผมหาชุดปฐมพยาบาลนะผมไม่มีนะฮะผมบอกเลยว่าผมไม่มีนะผมก็คงจะต้องแคนเซิลภารกิจไปนะผมไม่รู้นะก็คนมันไม่มีของกันแหละ จะให้มีก็แย่แล้วผม
Hey.
Let's get down to business.
Sure.
โอเคเอาระเบิดไฟมา ตังผมเกลี้ยงกันแน่ เราก็ต้อง cancel ไปก่อนแล้วกันนะผม ไม่งั้น โคตรเซ็งเนี่ยเวลาเราทำภารกิจไม่ได้นี่คือแบบผมบอกเลยว่าเซ็งจัดเลยนะฮะ สำหรับคนนี้คือแบบผม
I gotta rest a sec.
เอามาลุยงานค่อนข้างยากนะผมสำหรับคนนี้นะ โอเคผมคิดว่าอย่างคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามี quest มีอะไรนะผมก็จะมาลุยกันอีกครั้งหนึ่ง ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม
Locked up tight.